ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 9Deep Channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Solo Leveling เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ บทที่ 10 เรื่องเร่งด่วน ปกติแล้วคนที่ออกจากบ้านช่วงรุ้งสาง มักจะขยับตัวอย่างระมัดระวัง เพราะอาจปลุกคนที่นอนอยู่ในบ้านได้ดังนั้นจินอาที่ออกไปโรงเรียนแต่เช้าตรู่จึงล็อกประตูแล้วหันออกมาอย่างเงียบเชียบเพื่อจะไม่ไปปลุกพี่ชายที่กำลังนอนหลับด้วยความอ่อนเพลียทว่าจะไปโรงเรียนเหรอ จินอาสะดุ้งตกใจก่อนเงยหน้าขึ้นตามเสียงที่ได้ยินในระยะใกล้จินอูวิ่งเหยาะๆเข้ามาหาชุดออกกำลังกายกับรองเท้าออกกำลังกายเห็นสวมฮู้ดบังหน้าแสดงว่าเขาไปวิ่งจ็อกกิ้งมาจากที่ไหนสักแห่งแต่ถึงไม่เป็นเช่นนั้นจินอาก็เบิกตากว้างอยู่ดีอะไรกันเนี่ยพี่ตื่นแล้วเหรอตื่นได้สักพักแล้วนะสิระวังรถลาด้วยล่ะ จินอามองด้านหลังของพี่ชายที่เดินเข้าบ้านพลางเอียงคอด้วยความกังขาแปลกจังพี่ตื่นเช้ากว่าเราอีกใช่ว่าจินอูมีนิสัยเกียจค้านแต่ความเป็นจริงจินอาขยันเกินกว่าเพื่อนรุ่นเดียวกันมากดังนั้นปกติแล้วเธอจึงมักเริ่มต้นวันใหม่ก่อนใครดูดูไปแล้วเธอรู้สึกเหมือนว่าแผ่นหลังของพี่ชายกว้างขึ้นกว่าแต่ก่อนโอ้ไม่มีทางร่างกายคนไม่ใช่ยางยืดที่พอไม่ได้เห็นกันไม่กี่วันแล้วจะยืดหดได้เสียที่ไหน เราคงเข้าใจผิดไปเองแหละ เมื่อจินอาส่ายหัวไปมาจินอูก็ยื่นร่มให้ทันทีต้องเอาร่มไปด้วยเหรอจินอารับร่มมาถือแล้วเงยหน้าขึ้นมองเวลาเช้าตรู่ยังมืดอยู่ก็จริงแต่ท้องฟ้าค่อนข้างแจ่มใส ฝนคงไม่ตกหรอกมั้งเอาไปเถอะนามันหนักอ่ะเอาไปเถอะพกพาร่มอันแค่นี้ไม่หนักหรอกอย่าบ่นมากนักเลยปังจินอูปิดประตูให้เสร็จสรรพชิเผด็จการสิ้นดีจินอาแสดงความไม่พอใจด้วยการเตะประตูเบาๆเธอใส่ร่มไว้ในช่องเก็บของข้างกระเป๋าแล้วออกเดินเดี๋ยวก่อนเธอลองนึกเปรียบเทียบระดับสายตาของตัวเองกับพี่ชายเมื่อครู่แปลกมากระดับสายตาของพี่สูงกว่าฉันอย่างชัดเจนพี่ชายอายุเกิน20แล้วยังสูงขึ้นได้อีกหรือโอ้ไม่มีทางเธอส่ายศีรษะอีกคราวและเร่งสาวเท้าไปที่โรงเรียนแก๊กจินอูล็อกประตูและเดินเข้าไปในบ้านพร้อมเรียกหาคังโกดังโกดังคังคังเก็บของ จริงอยู่ที่เขาได้เรียนรู้หลังจากทดลองเรียนรู้อยู่หลายครั้ง แต่ถ้าเข้าใจความหมายแล้วจะเรียกคำไหนก็ไม่ต่างกัน ตอนเปิดกล่องข้อความก็เช่นกัน เพียงเอ่ยคำสั้นๆ Open การเปิด ซึ่งหมายถึงเปิด ระบบก็ทำงานได้อย่างไม่มีข้อผิดพลาด จินอูเก็บร่มที่ได้รับจากกล่องสุ่มเมื่อครู่ไว้ในคลังเก็บของดิจิตอลที่เผยอยู่ตรงหน้า วันนี้ก็บอแบอีกแล้วสินะ เขากลับออกจากดันเจี้ยนส่วนตัวได้4 วันแล้ว แม้จะคาดหวังตอนเปิดกล่องสุ่มทุกครั้งว่าจะได้รับกุญแจไขเข้าดันเจี้ยนส่วนตัวอีกรอบ แต่มันอาจเป็นของที่ไม่ได้ออกมาง่ายดายขนาดนั้น จึงน่าเสียดายที่จนถึงตอนนี้เขายังไม่ได้ของที่มีประโยชน์อะไร มันก็น่าเสียดายอยู่หรอก จินอูเข้าไปในห้องและนั่งนิ่งๆลงบนขอบเตียง วันนี้เขามีเรื่องให้ต้องตัดสินใจ status หน้าต่าง status พละกำลัง 48 ความแข็งแกร่ง 27 ความว่องไว 27 สติปัญญา 27 ประสาทสัมผัส 27 status point คงเหลือ 12 status point ของทั้ง 4 วันยังคงอยู่รวมกันที่เดิม เขาทำภารกิจประจำวันโดยไม่หยุดเลยสักวัน แน่นอนว่าเขาก็ได้รับรางวัลอย่างสม่ำเสมอด้วย แต่เขาไม่อาจจัดสรร status point ได้ เหตุจากปัญหาบางอย่าง ยากจัง เป็นเช่นนั้นเอง การตัดสินใจเป็นสิ่งที่ยากเกินไป พละกำลังเป็น status ที่ยอดเยี่ยม ดีถึงขนาดที่ว่าเขาไม่เคยนึกเสียใจเลยสักครั้งที่ทุ่ม point ไปตั้งแต่ช่วงแรก ความว่องไวก็เป็น status ที่ยอดเยี่ยมเช่นกัน มันเป็น status ที่เขาไม่ต้องใช้เมื่อเผชิญหน้ากับศัตรูที่อ่อนแอ แต่ยิ่งระดับของศัตรูสูงมากขึ้นเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งต้องใช้มันมากขึ้นเท่านั้น เพราะมันสัมพันธ์กับความเร็วและความแข็งแกร่งกับประสาทสัมผัส ยิ่งค่าความแข็งแกร่งสูงขึ้นมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเป็นเรื่องดี ส่วนประสาทสัมผัสก็มีประโยชน์มหาศาลกว่าที่คาดคิดไว้ สติปัญญาตัวนี้คือปัญหา มันเป็น status อย่างเดียวที่เขาไม่รู้บทบาทของมัน ทั้งที่เลเวลเขาเพิ่มขึ้นมากพอสมควรแล้ว แต่กลับไม่รู้สึกว่าตัวเองฉลาดขึ้นเลย การท่องจำไม่ดีขึ้น แถมการคำนวณก็ใช่ว่าจะเร็วขึ้นด้วย เหมือนจะเป็น status ที่เกี่ยวกับพลังเวท มันอาจเป็น status ที่เขายังไม่ต้องใช้ก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นเหลือ status เพียง 4 อย่างคือ พละกำลัง ความว่องไว ความแข็งแกร่ง และประสาทสัมผัส ถึงยังไงก็ยากอยู่ดี แม้ตัดตัวเลือกไปแล้วหนึ่งอย่าง เขาก็ยังคิดไม่ตกเหมือนเดิม เขาไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ ก่อนอื่นเขารู้ว่าการเสริมแรงกันระหว่างพละกำลังกับความว่องไวเป็นสิ่งที่ดี ต่อให้สร้าง damage ที่มีอานุภาพมากเพียงใด แต่ถ้าโจมตีไม่ตรงจุดก็ไร้ประโยชน์ และต่อให้โจมตีได้แม่นยำมากเพียงใด แต่ถ้าไม่อาจสร้าง damage ได้ก็ไร้ประโยชน์เช่นกัน ดังนั้นเรียกได้ว่าพละกำลังกับความว่องไวเป็นของคู่กัน ตอนนี้ค่าพละกำลังของเขาสูงแล้ว งั้นก็น่าจะเพิ่มค่าความว่องไวให้อยู่ระดับเดียวกับพละกำลัง สมมุติว่าเขาเพิ่ม point ให้ความว่องไว เขาก็ต้องเลื่อนให้ความแข็งแกร่งไปอยู่อันดับรองลงมา เพราะความว่องไวกับความแข็งแกร่งไม่ค่อยเสริมแรงกันมากนัก ถ้าความว่องไวสูงขึ้น โอกาสที่จะได้รับความเสียหายจากคู่ต่อสู้จะลดลง แต่ตรงกันข้าม ความแข็งแกร่งคือค่าความสามารถที่จะฉายแววได้ก็ต่อเมื่อเขาต้องได้รับความเสียหายจากคู่ต่อสู้ก่อน ฉันคงต้องมีความแข็งแกร่งน้อยที่สุดเอาไว้ก่อน เขามองว่าการอัพ point ให้ความว่องไวกับความแข็งแกร่งพร้อมกันจะไม่ได้ผลอย่างมาก หลังจากไตร่ตรองเสร็จ เขาก็จัดอันดับก่อนหลังเรียบร้อย ลำดับที่1คือความว่องไว ลำดับที่2คือประสาทสัมผัส ส่วนลำดับที่3คือความแข็งแกร่ง เขาอัพพละกำลังไว้มากพอแล้ว จึงผัดไปก่อน แล้วอัพ point ให้ความว่องไว ทั้งยังจัดให้ประสาทสัมผัสมาก่อนความแข็งแกร่ง เมื่อจินอูตัดสินใจได้แล้ว เขาก็อัพให้พละกำลัง2 point กิ้ง หน้าต่าง status พละกำลัง 50 ความแข็งแกร่ง 27 ความว่องไว 27 สติปัญญา 27 ประสาทสัมผัส 27 status point คงเหลือ 10 เขาอยากให้ status point กำลังถึง 50 ก่อน ไม่ว่าใครก็ต้องการแบบนี้ไม่ใช่หรือ จากนั้นเขาก็ใช้ 8 point ไปกับความว่องไว หน้าต่าง status พละกำลัง 50 ความแข็งแกร่ง 27 ความว่องไว 35 สติปัญญา 27 ประสาทสัมผัส 27 status point คงเหลือ 2 เขาไม่ได้มีเหตุผลพิเศษที่ทำแบบนี้เช่นกัน เพียงอยากให้มันลงท้ายด้วยเลข 5 จำนวนที่ลงท้ายด้วยผลคูณของ 5 ดูสะอาดตากว่าการลงท้ายด้วยตัวเลขอื่นที่ดูครึ่งๆกลางๆ พละกำลัง 50 กับความว่องไว 35 ไม่มีอะไรมากไปกว่าความพึงพอใจที่ได้ตั้งให้มันเป็นผลคูณของ 5 อย่างลงตัวพอดีเช่นนี้ และ2 point สุดท้าย จินอูอัพ point ทั้งหมดที่เหลืออยู่2 point ให้ประสาทสัมผัส เมื่อเป็นเช่นนี้ เขาก็จัด status point ทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว หน้าต่าง status พละกำลัง 50 ความแข็งแกร่ง 27 ความว่องไว 35 สติปัญญา 27 ประสาทสัมผัส 59 status point คงเหลือ 0 หากหยกเนื้องามจะมีรอยร้าว ค่าประสาทสัมผัสที่ไม่ถึง 30 point ก็น่าจะคือรอยร้าวนั่นเอง แต่ point ไม่เหลือแล้ว ช่วยไม่ได้ ถ้าตัดเรื่องนั้นทุกอย่างก็ลงตัวดี ส่วนค่าความแข็งแกร่งหรือสติปัญญา ไว้ให้ point ขึ้นเอง ตอน level up ก็น่าจะเพียงพอ ประมาณนี้น่าจะโอเคมั้ง เป็นธรรมดาที่ไม่ว่าเรื่องใดก็ตาม มักยากที่จะทำให้ใครถูกใจไปหมด 100% แต่ในเมื่อครุ่นคิดมาดีแล้ว ก่อนตัดสินใจเลือกดังนั้น โดยภาพรวมแล้วเขารู้สึกพอใจ ตอนนั้นเองที่เสียงเรียกโทรศัพท์ดังขึ้นในห้องนั่งเล่น ตูด ตูด สมาคมโทรมาเหรอ ถ้าเป็นจินอู คนเก่าคงจะทิ้งช่วงรอรับสายให้นานที่สุด เพราะเกลียดการถูกเรียกว่าตัวลงเลส ทว่าตอนนี้เขากลับคันไม้คันมือ อยากลองใช้ค่าความสามารถที่แตกต่างไปจากเดิมกับพวกมอนสเตอร์เหลือเกิน จินอูรับสายอย่างว่องไว ฮันเตอร์ซองจินอูครับ ฮัลโหล รับสายสักทีนะ สมาคมไม่ได้โทรมา เขารู้สึกเสียดายอย่างบอกไม่ถูก นักเรียนจินอู ทำไมช่วงนี้ติดต่อไม่ได้เลย เสียงที่ลอยออกมาจากหูโทรศัพท์เป็นเสียงที่คุ้นเคย จินอูเคยห้อยป้ายนักเรียนและเรียนจบชั้นมัธยมปลายได้4 ปีแล้ว แต่เจ้าของบ้านที่เคยเห็นเขามาตั้งแต่สมัยเด็กยังเรียกเขาว่านักเรียนอยู่อย่างนั้น ขอโทษครับ ลุงเจ้าของบ้าน ผมเกิดอุบัติเหตุเลยเข้าโรงพยาบาลมานะครับ ตายแล้วจริงเหรอ มิน่าล่ะ นี่ ว่าแต่นักเรียนจินอู ค่าเช่าบ้านเดือนนี้ยังไม่เข้าบัญชีเลยนะ เอายังไงดี ถ้าตอนนี้ยังลำบาก ไว้ค่อยโอนให้ลุงเดือนหน้าได้ไหม ไม่เป็นไรครับ อีกเดี๋ยวผมจะโอนไปให้ครับ อ๋อ อย่าหักโหมมากนักล่ะ นักเรียนจินอู ยอมลำบากเลี้ยงดูแม่กับน้องก็จริง ได้เงินมันก็ดี แต่เราก็ต้องดูแลตัวเองก่อน ครับ ขอบคุณที่เตือนครับ การสนทนาจบลงแค่นั้น จินอูหยิบสมุดบัญชีออกมาจากลิ้นชัก แล้วกวาดดู ยอดเงินคงเหลือ 800,000 วอน เฮ้อ เขาถอนหายใจโดยอัตโนมัติ ถ้าค่าเช่าบ้าน 500,000 วอน แล้วเดือนนี้ก็จะเหลือเงินสำหรับใช้จ่ายประจำวันทั้งหมด 300,000 วอน ค่าเช่าบ้าน 500,000 วอน สำหรับอพาร์ตเมนต์เก่าซอมซ่อที่ตั้งอยู่นอกเมือง ยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นราคาค่าเช่าที่เจ้าของไม่ปรับขึ้นมา 2-3 ปีแล้ว เพราะนึกเวทนาสภาพของจินอู ยุคนี้การหาบ้านเช่าเดือนละ500,000 วอนเป็นเรื่องยากลำบาก และการประทังชีวิต1เดือนด้วยเงิน 300,000 วอนเป็นเรื่องยากลำบากยิ่งกว่า เริ่มจากหาเงินก่อนดีกว่า จินอูกำหนดเป้าหมายอันดับแรก แล้วคราวนี้เขาจะไม่ใช่จินอูคนเก่าที่ตัวสั่นทึม เพราะจัดการมอนสเตอร์ rank E ไม่ได้สักตัวอีกต่อไปแล้ว ฮันเตอร์หาเงินกันอย่างไรน่ะหรือ ทางที่ดีที่สุดคือการล่ามอนสเตอร์ ต้องเป็นพวกฮันเตอร์ rank A หรือ rank S ถึงจะได้รับเงินสนับสนุน ได้ถ่ายโฆษณา และได้ออกรายการทีวี นั่นแหละถึงจะกอบโกยเงินได้โดยไม่นึกอิจฉาพวกคนมั่งคั่ง แต่พวกนั้นถือเป็นคนส่วนน้อย อย่างมากก็เพียงส่วนเดียว เว้นจากพวกฮันเตอร์ระดับสูงที่เป็นคนกลุ่มน้อยดังกล่าว ฮันเตอร์ส่วนใหญ่ต่างก็หาเงินจากดันเจียนกันทั้งนั้น ยิ่ง rank สูงมากก็ยิ่งได้เงินมาก ยิ่งมีประสบการณ์มากเท่าใด ก็ยิ่งเข้าดันเจียนได้มากเท่านั้น รายรับของพวกเขามาจากการพิจารณาตามความสามารถของแต่ละคน สำหรับจินอูผู้อยู่ rank E ของสมาคม แถมไม่มีประสบการณ์การเข้าเกรดที่สูงกว่า rank C มาก่อน ออกจะเป็นเงื่อนไขที่โหดร้ายสักหน่อย จินอูขมวดคิ้ว เรื่องเงื่อนไขเก็บไว้เป็นเรื่องรอง เราอยากเข้าปาร์ตี้ให้ได้ก่อน เขาลองดูประกาศรับสมัครงานในเว็บไซต์ฮันเตอร์และลองกดเบอร์โทรศัพท์หา 2-3 ที่ แต่ความพยายามก็ไร้ผล ไม่มีที่ไหนอยากรับฮันเตอร์ rank E พวกฮันเตอร์ที่ใช้บอร์ดรับสมัครงาน คือกลุ่มคนที่หางานเป็นรายบุคคล และต้องดูแลชีวิตตัวเอง ดังนั้นเมื่อจะสร้างทีมหรือเข้าร่วมทีมกับคนแปลกหน้า จึงต้องมีความละเอียดรอบคอบอย่างมาก พวกเขาเป็นกลุ่มคนที่ไม่มีความสามารถพอจะเข้าไปทำงานกับกิลด์แต่อยู่ระดับสูงเกินกว่าจะทำงานกับสมาคม ทุกคนล้วนอยู่ตรงจุดครึ่งๆกลางๆ แม้แต่ฮันเตอร์พวกนั้นยังมีรายได้เดือนเดือนหนึ่งเกิน10 ล้าน ยิ่งเสี่ยงมากก็ยิ่งได้มาก เพราะเป็นงานที่เสี่ยงตาย ก็ต้องทำเงินได้มากมายอยู่แล้ว ใช่ว่านี่คือสาเหตุที่เขาจะรู้สึกอิจฉาพวกฮันเตอร์ในมุมของจินอู แล้วเขามีเรื่องกัดกลุ่มใจอยู่ หรือว่าฉันจะไปวัดระดับใหม่ดีกว่า ระดับจะได้เพิ่มขึ้น จินอูส่ายหัว ไม่ว่าจะคิดอย่างไร ก็เป็นเรื่องโง่เขลาสิ้นดี ฮันเตอร์ rank E กลายเป็นฮันเตอร์ระดับสูง มันไม่เกี่ยวเลยว่าเขาจะอยู่ rank A หรือ rank B หรือแม้แต่แรงซีเบิกยานซ้ำจะกลายเป็นประเด็นใหญ่แน่นอน เพราะคนเราชอบซุบซิบนินทา และฮันเตอร์ก็เป็นกับแกล้มชั้นดี ว่ากันว่าถ้ามี5ปากก็จะมีดวงตา10ดวง นั่นคือยิ่งปากคนเราพูดถึงมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีดวงตาที่มองเห็นมากขึ้นเท่านั้น ต่อไปค่าความสามารถของเขาจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเป็นเช่นนั้น เขาก็ต้องอาศัยเวลาที่จะเปิดเผยสถานภาพร่างกายที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีฮันเตอร์ที่เพิ่มค่าความสามารถได้ด้วยหรือ ยิ่งนานยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเนี่ยนะ ฮันเตอร์คนนั้นเป็นใคร เขาทำได้ยังไง ต้องทำยังไงถึงจะเป็นเหมือนเขาได้ หลายคนต้องสนใจเรื่องนี้แน่นอน เพราะยังไม่เคยมีฮันเตอร์แบบนี้มาก่อน และในบรรดาคนที่ให้ความสนใจเหล่านี้ จะต้องมีพวกหวังผลประโยชน์ หรือพวกประสงค์ร้ายแน่นอน สมมุติว่าคนพวกนั้นเกิดมีพละกำลังที่แข็งแกร่งขึ้นมาล่ะ แค่คิดก็น่าสยดสยองแล้ว ตอนนี้เขายังขาดพลัง เขายังไม่อาจปรากฏตัว จนกว่าจะแน่ใจว่าเขาสามารถปกป้องตัวเองได้ ดังนั้นเขาจะไม่วัดระดับใหม่ แต่ก็ต้องหาเงินให้ได้สักทาง เขาทำงานพาร์ทไทม์ทั่วไปไม่ได้ เพราะไม่รู้ว่าทางสมาคมจะเรียกตัวเมื่อใด ถ้าเข้าดันเจี้ยน เขาจะได้ทั้งเงินและค่าประสบการณ์ และเขาจะปล่อยโอกาสแบบนั้นให้หลุดลอยไปพร้อมกับเงินอีกเล็กน้อยได้หรือ ขณะที่จินอูพยายามคิดว่าจะทำอย่างไร ในกระทู้ก็มีโพสต์หนึ่งที่ลอยขึ้นมาสะดุดตา รับสมัครฮันเตอร์หนึ่งท่าน ระดับใดก็ได้ ขอคนที่สามารถมาได้ตอนนี้ครับ ด่วน จินอูตาเป็นประกาย มันเป็นข้อความที่เพิ่งโพสต์สดๆร้อนๆ พอได้ดูรายละเอียดอย่างรวดเร็วแล้ว ก็พบว่าที่นั่นไม่ไกลจากบ้านพอดี จินอูยกหูโทรศัพท์ทันที อีกฝ่ายคงรีบมาก จึงรับสายก่อนที่สัญญาณรอสายครั้งแรกจะหยุดลง ฮัลโหล จินอูบอกเล่าอย่างรวบรัด และรอคำตอบจากอีกฝ่ายอย่างใจเย็น อ๋อ คุณอยู่แรงอีใช่ไหม น้ำเสียงที่ตอบกลับมาดีกว่าที่เขาคิด ไม่เป็นไรครับ แค่ช่วยมาเติมคนให้ครบก็พอ แต่เราออกล่าที่เกตแรงซี คุณคงจะไม่ค่อยได้มีส่วนร่วมเท่าไหร่ งั้นพวกเราขอแบ่งสรรปันส่วนกันเอง และจะให้คุณ2 ล้านวอนแทน โอเคไหมครับ คุณมาตอนนี้เลยได้ไหมครับ ค่าตอบแทน2 ล้านวอน นับว่าเป็นเงินมหาศาลสำหรับการเติมคนให้ครบเท่านั้น ถือเป็นเงื่อนไขที่ใช้ได้ จินอูเสียดายที่ไม่ได้รับส่วนแบ่งที่อยู่ในดันเจี้ยน แต่ถ้าเขามัวแต่โลภมากถึงขั้นนั้นก็เป็นไปได้อย่างมากที่เขาอาจจะปล่อยให้เงิน2 ล้านวอนหลุดมือ จัดการเรื่องเร่งด่วนก่อนแล้วกัน เพราะโอกาสแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย เงิน2 ล้านวอนเพียงพอที่จะให้จ่ายในชีวิตประจำวันได้ทั้งเดือน จินอูยอมรับข้อเสนอ เดี๋ยวเจอกันภายใน 15 นาทีนะครับ จินอูเตรียมตัวออกเดินทางเสร็จภายใน1 นาที แล้วขึ้นรถแท็กซี่ออกไปยังที่นัดหมายทันใดนั้น คนที่มาถึงก่อน 9 คนกำลังรอจินอูอยู่ ชายหนุ่มที่ดูเหมือนจะเป็นหัวหน้าชูมือขึ้น คุณครับ ทางนี้เลยฮะ เขาเป็นชายร่างยักษ์ที่ขนดกมากพอสมควร ชายผู้นั้นยิ้มอย่างเป็นมิตร พลางเอ่ยขึ้น คุณซองจินอูใช่ไหม ครับ โอ้ โชคดีจังที่คุณมาทันพอดี พรหมลิขิตแท้ๆ งั้นเดี๋ยวผมเริ่มแนะนำทีมเลยดีไหม ชายขนดกแนะนำให้รู้จักสมาชิกในทีมอย่างสั้นๆ สมาชิก 8 คนรวมตัวเขาเป็นคนที่ทำงานด้วยกันมาแต่ไหนแต่ไร ส่วนอีกคนเข้ามาร่วมกลุ่มเพื่อเติมจำนวนสมาชิกที่ขาดเหมือนกับจินอู จินอูทักทายบรรดาสมาชิกในทีม พร้อมสังเกตลักษณะท่าทางของพวกเขาไปด้วย เพราะค่า status ประสาทสัมผัสที่สูงขึ้นทำให้เขาสามารถประเมินค่าความสามารถของอีกฝ่ายอย่างคร่าวๆได้ มีคนอยู่5 คนที่ดูเหมือนจะอยู่ระดับเดียวกัน ส่วนอีก4 คนรู้สึกว่าอยู่ระดับต่ำกว่าแรงค์ C มี5 คน ส่วนแรงค์ D มี4 คนเหรอ การเข้าตีเกตแรงค์ C นั้นมีกฎ นั่นคือต้องมีสมาชิกอย่างน้อย10 คน และต้องมีจำนวนฮันเตอร์แรงค์ C ขึ้นไปอยู่เกินครึ่ง ต้องเป็นเช่นนั้นสมาคมถึงจะอนุญาต ดูเหมือนว่าที่พวกเขาจัดการออกล่ามอนเตอร์กันเอง จึงขอให้จินอูช่วยมาเติมเต็มจำนวนคนให้ครบเท่านั้น นับว่าสมเหตุสมผล ทุกคนแนะนำตัวกันหมดแล้ว เดี๋ยวผมจะอธิบายเฉพาะจุดสำคัญอย่างร่วมรัดนะครับ ชายขนดกที่แนะนำตัวว่าชื่อฮวังดองซอก แท้งแรงซี เขาคงมีประสบการณ์ลงเลสอย่างโชกโชน สีหน้าของเขาจึงดูสบายใจอยู่ตลอดเวลา เขาบอกเล่าอย่างชัดเจนในคราวเดียวเกี่ยวกับสถานการณ์ที่ทุกคนจะต้องเข้าใจอย่างลึกซึ้งในการลงเลสรอบนี้ และใครบางคนก็เดินเข้าไปใกล้จินอู เราเป็นพวกติดสอยห้อยตามมาเหมือนกันสินะ ชายหนุ่มผู้มีใบหน้าแจ่มใส คืออีกคนหนึ่งที่ฮวังดงซอกพามาเพื่อเติมสมาชิกให้ครบคน ทว่าเขาคือสมาชิกแรงดีที่เข้าร่วมการต่อสู้โดยตรง ไม่เหมือนจินอูที่ไม่เกี่ยวข้องกับการต่อสู้ เขาชื่อยูจินโฮอายุ 22 ปี เขาเอ่ยทักทาย ทว่าจินอูทักทายเขาอย่างผ่านๆก่อนเมินหนี ยูจินโฮคงหวังว่าจะมีบทสนทนาต่อจากนี้ เขาจึงเกาท้ายทอยอย่างเคอะเขินแล้วกลับเข้าที่ พี่เลิกพูดแล้วเข้าไปกันเถอะ ไหนๆพวกเราต้องปราบมันหมดอยู่แล้ว จะต้องอธิบายอะไรขนาดนั้น นั่นดิ ฟังจนหูชาแล้ว ทันทีที่พวกสมาชิกเก่าต่างส่งเสียงบ่นไม่ขาดสาย ฮวังดงซอกก็หัวเราะฮาฮาพลางปรบมือ ถ้างั้นผมจะอธิบายถึงแค่นี้ คราวนี้พวกเราลองเข้าไปข้างในกันเถอะ ทุกคนเตรียมตัวจะเข้าไปในเกต คุณสองคนช่วยดูตรงนี้ก่อน ฮวังดงซอกยื่นกระดาษให้จินอูกับยูจินโฮคนละแผ่น มันคือสัญญาณที่เรียบง่าย ช่วยเขียนชื่อกับเซ็นข้างล่างก็พอ สัญญาจ่ายเงิน2 ล้านวอนทันที หลังจากล่าจบลง เพื่อทดแทนที่ไม่มีส่วนร่วมกับการล่า และการถูกตัดขาดจากส่วนแบ่ง เงื่อนไขเหมือนกับที่คุยกันในทางโทรศัพท์ ยิ่งไปกว่านั้น เขาสะดุดตาประโยคสุดท้ายในสัญญาเป็นอย่างมาก กรณีเกิดอันตรายใดๆขึ้น ก็ตามในดันเจี้ยน ข้าพเจ้าขอสัญญาว่าจะไม่เรียกร้องให้อีกฝ่ายรับผิดชอบโดยเด็ดขาด การเข้าร่วมเลสส่วนบุคคล ต่างจากการลงเลสของสมาคมตรงที่หากเกิดปัญหา ฮันเตอร์จะไม่สามารถรับเงินชดเชยได้ ดังนั้น ฮันเตอร์จึงสมัครประกันชีวิตไว้ได้ด้วยเช่นกัน ต่างคนต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเอง ตอนนี้เองที่เขารู้สึกว่าได้เข้าร่วมปาร์ตี้แล้วอย่างแท้จริง เขาตรวจดูข้อสัญญาพลางชำเลืองมองสัญญาของยูจินโฮ ที่ข้างๆเงื่อนไขแตกต่างจากของเขาตรงที่ยูจินโฮจะได้รับส่วนแบ่งแทนเงิน2 ล้านวอน จินอูเอ่ยถามก่อนเซ็นสัญญา แล้วจะให้ผมทำอะไรบ้างครับ ไม่มีงานแยก แค่ช่วยแบกของเดินตามพวกเราก็พอ อ๋อเหรอครับฮวังดงซอกชี้เป้ใบที่พวกลูกทีมของเขาขนลงมาจากรถกระบะคันเล็ก ข้างในนั้นมีหลายอย่าง พวกข้าวกล่อง เสื้อผ้ากับอาวุธที่เหลือ แล้วก็กล่องปฐมพยาบาล เดี๋ยวก่อน เอากล่องปฐมพยาบาลเข้าไปในดันเจี้ยนน่ะหรือ จินอูถามขึ้นอย่างสนใจ นี่เราจะเข้าไปโดยไม่มี healer เหรอครับ คุณก็รู้ใช่ไหมว่าเราหา hunter class healer มาเข้าร่วมปาร์ตี้ส่วนตัวได้ไม่ง่ายเลย พวกเราทำแบบนี้กันตลอดนั่นแหละ ฮวังดงซอกแคนหัวเราะ การจัดปาร์ตี้ด้วยจำนวนคนที่พอดีแบบฉิวเฉียดด้วยเกณฑ์ขั้นต่ำสุด บวกด้วยสมาชิกตัวแถมคนหนึ่ง ซึ่งน่าจะคิดไปเองว่าการลง raid ก็เหมือนกับการนัดดูตัว แถมยังมีแค่แท้งกับ healer ไม่มี healer อีกด้วย เมื่อสมาชิกตัวแถมคนนั้นที่อยู่ข้างๆจินอูจะได้ยินคำอธิบายเรื่องไม่มี healer สีหน้าของเขาก็ไม่แปรเปลี่ยนไปเลยสักนิด นี่คือหลักฐานแสดงว่าเขาไม่ปาสีปาสาเอาเสียเลย จินอูกั้นหัวเราะ ไม่ได้เรื่องเลยสักคน แต่ถึงอย่างนั้นเหตุที่เขาเซ็นสัญญาไม่ใช่เพราะเสียดายเงิน2 ล้าน หากแต่เป็นเพราะคราวนี้เขามั่นใจว่าจะปกป้องดูแลตัวเองได้ นี่ครับ ผมด้วยครับ ฮวังดงซอกตรวจดูลายเซ็นของทั้งคู่ และคงอารมณ์ดีจึงตะโกนขึ้นเสียงดัง เอาละไปกันเถอะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ